สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมคำคมสมกับจันทร์กันนะคะ จะดวงจันทร์หรือดวงดาวย่อมมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป เธอคือจันทร์สีทองผ่องอำไพ กลางคืนมาเช้าก็ไป ทิ้งไว้แค่ความทรงจำ ถ้าโลกนี้ไม่มีพระจันทร์ ก็ไม่เห็นจะเป็นไร แต่เราขาดเธอไปก็เหมือนคนไร้หัวใจและไร้วิญญาณ ตะวันและดวงจันทร์สีทองมิอาจลอยล่องอยู่เคียงข้างกัน ดวงอาทิตย์ปรากฏกายยามกลางวัน แต่ดวงจันทร์พอพลบค่ำถึงจะมา พระจันทร์ไม่เคยคอยใคร เพราะไม่ใช่คนรอ เลยไม่รู้จักคำว่าท้อ ที่ต้องรอคอยพระจันทร์ คืนนี้พระจันทร์ยิ้ม ยิ้มให้ใคร ยิ้มกว้างๆเห็นแต่ไกล หลายใจหรือเปล่า ยิ้มสีเหลืองเหมือนทองส่องสกาว หายง่วงหายหนาว แสนสุขใจเมื่อได้มอง ดวงเดือนอยู่ข้างดวงดาว ดวงดาวมาพร้อมดวงเดือน แล้วดวงดาวคือแฟนหรือเพื่อน ทำไมดวงเดือนถึงอยู่ใกล้ดวงดาว ดวงดาวจะเสียใจบ้างไหม ถ้าวันหนึ่งดวงจันทร์ต้องจากไปไม่หวนกลับมา ถึงดวงจันทร์จะอยู่ห่างไกล แต่หัวใจไม่เคยห่างกัน มูนภาษาอังกฤษหมายถึงดวงจันทร์ แต่คำว่าเรารักกัน หมายถึงฉันนั้นรักเธอ ยามใดที่พระจันทร์ส่งยิ้มมา มองแล้วสุขสมอุราแสนชื่นใจ ถ้าวันใดพระจันทร์เจ้าชู้ หันมาคบคนหุ่นหมูแบบหนูก็ได้นะจ๊ะ ลองยิ้มให้พระจันทร์ ลองสานสัมพันธ์ด้วยสายตา แต่พระจันทร์อยู่บนฟ้า คงมองลงมาไม่เห็นเรา เราเป็นได้แค่พระจันทร์ที่ดวงตะวันไม่เคยเหลียวมอง พระจันทร์จ๋า อยากถามดวงจันทร์ข้างบนดีหรือเปล่า มีแต่ฟ้ากับดาว เคยเหงาบ้างไหม หากคุณเป็นดวงจันทร์ ฉันคงเป็นดวงอาทิตย์ที่ไม่มีวันได้เจอกัน ดวงจันทร์มีหน้าที่ส่องแสงในยามกลางคืน แต่กลับไม่มีบทบาทในยามกลางวัน ซึ่งนั่นเป็นหน้าที่ของดวงตะวัน เธอคือโลก ฉันคือดวงจันทร์ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้าครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวง จันทร์เพียงครึ่งดวง คล้ายจันทร์จะรอใคร จันทร์คืนแรมรับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง โอ้ใจครึ่งดวง เฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหมวันนั้น